ผมอะข้อกำหนดหกเดือนเพื่อนๆก็ร้อยผมไม่เป๋ง่อยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ผมโชคดีก็ยังมีพี่ชายที่คอยเป็นเกราะคุ้มกันเป็นครอบครัวที่คุ้มกันเขาไม่เคยทิ้งเราไปไหนหรอก ผมเล่นกีฬามายี่สิบกว่าปีแล้วเนี่ยมีความท้อความเหนื่อยความล้าอยากจะพักแต่ทุกวันนี้ผมมีลูกสองคนผมมีเป้าหมายแล้วว่าผมจะทำเพื่อใคร พลังใจเนี่ยสิ่งสำคัญว่าทำให้เรามีพลังที่ยังสู้และแข่งขันคู่ต่อสู้ได้ดีครับ ผมอะข้อกำหนดหกเดือนคุณแม่เกิดอุบัติเหตุแท้งแล้วก็มีทำให้ผมมีความพิการแขนขาลีบทั้งสองข้างนะก็มีการรักษาในโรงพยาบาลเข้าตู้อบมีการผ่าตัดขานะครับ ผมก็เรียนโรงเรียนคนปกตินะเพื่อนๆก็ร้อยผมไม่เป๋ง่อยอะไรอย่างเงี้ยครับผมชอบให้คุณพ่อไปส่งที่โรงเรียนผมก็จะเศร้าๆอะไรอย่างเงี้ยผมก็พ่อก็เป็นไรลูกผมก็ลงไปโดนล้ออีกแล้วพ่อนู่นนี่นะพ่อก็ลูบหัวไปไปทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยก็หน้าที่ของเราก็คือการเรียนแต่ผมโชคดีก็ยังมีพี่ชายที่คอยเป็นเกราะคุ้มกันเป็นครอบครัวที่คุ้มกันเขาไม่เคยทิ้งเราไปไหนเราดูแลผมอย่างดีให้อะไรให้ผมก่อนนี่แหละคือสังคมที่เล็กที่สุดและสำคัญที่สุดทำให้ผมมีแรงไปสู้กับสังคมข้างนอกที่ยิ่งใหญ่ๆกว่านี่แหละ คุณพ่อเนี่ยเป็นประธานสโมสรเทเบิลเทนนิสคนตำรวจคนปกติโรงเรียนมีโต๊ะปิงปองเอ้ยก็เลยลองไปเล่นปิงปองเรามีโอกาสได้ฝึกซ้อมก็รู้สึกชอบและสนุกกับกีฬาชนิดนี้ก็เลยพัฒนามาต่อเนื่องเลยครับจนมาวันหนึ่งเนี่ยเราได้มีโอกาสได้เข้ามาเล่นทีมชาติมหกรรมครั้งแรกก็คือที่ผมไปแข่งขันก็คืออาเซียนพาราเกมที่ประเทศเวียดนามเป็นอาเซียนพาราเกมครั้งที่สอง ก็ตอนนั้นก็ไปได้เหรียญทองมาเป็นจุดประกายของกีฬาเทเบิลเทนนิสคนพิการทีมชาติไทยเลยว่าเอ้ยน้องยังอายุ สิบห้า สิบหก เองแล้วได้เหรียญทองแล้วก็เลยมาพัฒนามาเรื่อยๆจนถึงระดับเอเชียก็ได้เหรียญทองระดับเอเชียอีก เราเนี่ยเรียนด้วยปีหนึ่งแต่ด้วยความคิดที่เป็นเด็กอ่ะเราอยากจะซ้อมกีฬาอย่างเดียวเรามุ่งมั่นมากเรา drop เรื่องการเรียนไว้แล้วก็มาซ้อมกีฬาอย่างเดียวซ้อมซ้อมซ้อมคิดว่าแบบโอ้โหตอนนั้นฉันเจ๋งมากเลยฉันจะไปเอารางวัลให้ได้เลยตกรอบแรกครับ กลับมาไม่ซ้อมปิงปองเลยติดเกมออนไลน์ก็ไม่เข้าไปซ้อมในยิมโหเป็นเวลาต้องมี สามสี่ เดือนอ่ะอืมผมมาเล่นเน็ตตอนนั้นก็เจอพระบรมราโชวาทของในหลวงรัชกาลที่เก้าว่าล้มลงแล้วให้กล้าที่จะลุกขึ้นสู้ใหม่ผมมาลงฝึกซ้อมใหม่จนอีกสี่ปีต่อมาผมประสบความสำเร็จในมหกรรมสูงสุดพาราลิมปิกเกมปี สองพันสิบสอง ที่ลอนดอนประเทศอังกฤษครับ อย่างแรกเลยขอบคุณครอบครัวครอบครัวเป็นสังคมที่เล็กแต่สำคัญที่สุดเลยผมเล่นกีฬามายี่สิบกว่าปีแล้วเนี่ยมีความ ท้อความเหนื่อยความล้าอยากจะพักแต่ทุกวันนี้ผมมีลูกสองคนผมมีเป้าหมายแล้วว่าผมจะทำเพื่อใคร ยิ่งทำให้เรามีไฟอีกครั้งหนึ่งในการเล่นกีฬาในในวัยเกือบ สี่สิบ ปี ผมอายุ สามสิบเก้า ปีแล้วครับ พลังใจเนี่ยสิ่งสำคัญว่าทำให้เรามีพลังที่จะสู้และแข่งขันคู่ต่อสู้ได้ดีครับผมก็อยากขอขอบคุณนะการกีฬาแห่งประเทศไทยนะฮะก็การไฟฟ้านครหลวงที่อยู่กับเรามาอย่างยาวนาน สิบสาม ปีนะฮะการไฟฟ้านครหลวงเนี่ยเข้ามาสนับสนุนนักกีฬาคนพิการเนี่ยทำให้นักกีฬาคนพิการอย่างที่ผมบอกว่าไม่ต้องสนใจเรื่องอะไรแล้วมีทุนมาแล้วและได้ซื้ออุปกรณ์ที่ดีได้สนามที่ดีฝึกซ้อมที่ดีพวกเขาไม่ต้องกังวลอะไรแล้วมีหน้าที่ฝึกซ้อมอย่างเดียวทำหน้าที่เพื่อประเทศชาติอย่างเดียวเนี่ยก็อันนี้เป็นถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่นักกีฬาอยากจะได้ทุกคน
MEA นะครับก็ให้การสนับสนุนการกีฬาของประเทศไทยนะครับเพราะเราไม่ได้มองว่าเราแค่ขายไฟอย่างเดียวนะครับเราเอ่อมองว่าการกีฬานะครับเป็นส่วนหนึ่งของประเทศโดยเฉพาะกีฬาคนพิการนะครับเรามองว่าเราควรพัฒนานะครับแล้วก็มีส่วนร่วมในการดำเนินการเรื่องนี้ด้วยนะครับเราก็เลยให้มีความการสนับสนุนมาอย่างต่อเนื่องนะครับเราจะทำไงให้การกีฬาของประเทศไทยนะครับแล้วก็นักกีฬาของเรานะครับสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยตลอดไปครับ คือเราให้การสนับสนุนนะครับในการที่จะเอาไปพัฒนาการกีฬาของการกีฬาคนพิการนะครับแล้วก็แรงเชียร์
ครับ
นะฮะแรงเชียร์ของคนกฟนนะครับเรื่องของการให้กำลังใจนะครับแล้วก็การเคียงข้างเราเรียกว่าเราก็เคียงข้างดีกว่านะครับสำหรับกีฬาคนพิการโดยเฉพาะเลยนะครับเพราะว่าเรามองว่าน้องๆเองเนี่ยนะครับอย่างน้องรุ่งเองเนี่ยฮะก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ต้องการกำลังใจในส่วนนี้ด้วย
ครับ
นะนอกจากเงินสนับสนุนจากการไฟฟ้านครหลวงครับ อยากฝากนักกีฬาที่มีความฝันนะฮะในด้านของกีฬานะครับที่จะตามความฝันนะครับที่ไปถึงจุดหมายเพราะแต่ละคนก็มีความฝันที่จะเป็นนักกีฬาในด้านนั้นๆนะครับเหมือนการไฟฟ้านครหลวงครับที่เราเป็นพลังงานส่วนหนึ่งของวิถีเมืองมหานครนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันนะครับก็ฝากให้มีกำลังใจแล้วก็สู้ต่อไปครับ
ความรู้สึกที่จะร่วมแข่งขันมหกรรมกีฬาคนพิการที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียนนะครับสำหรับในส่วนตัวผมแล้วเนี่ยครั้งเนี้ยเป็นครั้งที่สิบสองที่ผมจะลงการแข่งขันผมได้แชมป์มาทั้งหมด สิบเอ็ด ครั้งแล้วติดต่อเนื่องเลยครั้งเนี้ยเป็นบ้านเราไม่อยากจะพลาดเรามีการไฟฟ้านครหลวงมาให้แสงสว่างเราแล้วเหมือนเป็นแสงสว่างในการเดินของทัพนักกีฬาคนพิการทีมชาติไทยเรามีผู้สนับสนุนดีๆแล้วเราจะตอบแทนได้อย่างไรก็คือทำผลงานให้ดีเพราะเราไม่ต้องมีความกังวลอะไรเราเราแข่งขันให้เต็มที่เลยผมเชื่อว่าเป็นแรงผลักดันที่ดีทำให้เราคว้าชัยในการแข่งขันครั้งนี้แน่นอนครับ
MEA หรือการไฟฟ้านครหลวงนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้นักกีฬาคนพิการนะครับและนักกีฬาคนอื่นๆนะครับทุกท่านนะครับเป็นแรงใจเป็นแรงเชียร์นะครับให้กำลังใจนะครับแล้วก็ ให้ความเชื่อมั่นครับว่าอย่างน้อยที่สุดมีการไฟฟ้านครหลวงหรือ MEA คอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง ตลอดเวลานะครับแล้วก็เชิญชวนประชาชนทั่วไปนะครับเป็นแรงเชียร์นะครับเป็นการสนับสนุนด้วยครับ
เสียงเชียร์เสียงกำลังใจเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เรามีแรงสู้ต่อไปเราไม่ได้สู้อยู่คนเดียวเรามีคนไทยทั้งชาติคอยให้กำลังใจเราอยู่เนี่ยทำให้เรามีพลังที่จะแซงหน้าคู่ต่อสู้และเข้าเส้นชัยทำแต้มชนะคู่ต่อสู้ได้ในทุกประเภทกีฬาเราซ้อมมาอย่างเต็มที่และกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญไม่แพ้กันครับอยากเชิญให้พี่น้องชาวไทยชมและเชียร์ทัพนักกีฬาคนพิการทีมชาติไทยให้คว้าชัยในการแข่งขันในครั้งนี้และเป็นเจ้าเหรียญทองในกีฬาในครั้งนี้ด้วยครับ ฝากให้กำลังใจทัพนักกีฬาคนพิการทีมชาติไทยด้วยครับ